ครับมาเป็นก็ลูกครึ่งอะไรครับ
ลูกครึ่งฝรั่ง
<laughs> ลูกครึ่งเยอรมันใช่ไหมครับ มาเป็นก็มาเชียร์บอลบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
ชอบนักฟุตบอลชื่ออะไรครับ
สุชาวครับ
ร้องเพลงได้ไหมครับ อ่ะร้องเลยโชว์ Can you show ร้องเพลงเรามีเราเหรอลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกราฟิกครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผู้น้องอาเชิงครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายรัชชิวฮะ เด็กชายรัชชิวเด็กชายรัชชิวครับ เรามีกันและกัน
ร้องเลยลูก
ร้อง ให้เสียงดัง
ธันวาร้องเพลงได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวธันวาเต้นโชว์นะครับ
ไม่
ชอบนักกีฬาฟุตบอลชื่ออะไรคะ
พี่แบงค์ค่ะ
พี่แบงค์เบอร์อะไรคะ
เบอร์14ค่ะความสามารถพิเศษของเขาก็คือบาเล่โชว์ค่ะ
ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังหัวใจ คนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย ใจเราด้วยกัน ให้เป็นอย่างเดียว ไม่มีใครเดินคนเดียวเพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังหัวใจ คนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เรียนกัน
ร้องได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
หมูหวาน
โอเคค่ะขออีกทีนะคะไม่ทันดาวค่ะลูกค่ะ ขอเพลง
ค่ะ กีฬาที่หนูชอบคือฟุตบอลค่ะนักกีฬาในดวงใจคือพี่สุชานุชนุ่มค่ะ
พี่ชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
ชักไคเยอร์
ชอบนักฟุตบอลคนไหนครับ
ลิเวอร์พูล
นีน่า นีน่าสู้สู้ นีน่าไหวไหมลูก
น้าเอ๋ยค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงน้าเอ๋ยค่ะ
ร้องเพลงได้ไหมคะ
ค่ะ
ร้องเลยร้องเพลงเลยค่ะ
ค่ะ เรื่องและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน
ชอบนักฟุตบอลบุรีรัมย์คนไหนครับ
ธีรทร
ร้องเพลงได้ไหมคะ
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดิน
นักฟุตบอลคนไหนครับ
หมายเลข6
หมายเลข6ชื่ออะไรครับ
พี่วี
ชอบใครครับ
ธีรทรครับ
เบอร์อะไรครับ
2ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อุ้มครับ
โอ้นิมชอบเล่นฟุตบอลไหมครับ
ชอบ
นิมรู้จักนักฟุตบอลชื่ออะไรบ้างครับ
บันโย
เชียร์กันสุดหัวใจเปรี้ยงเปรี้ยงยิงประตูชัยเข้มแข็งดังศิลาคือนักรบปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์
อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
ร้องเพลง BURIRAM UNITED ได้ไหมครับ
ไม่ได้
เต้นได้ไหมครับ
เรามีกันและกัน
ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
เราด้วยกัน ให้เป็นหนึ่งเดียวไม่มีใครเดินคนเดียวเพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ คนยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเราได้ประตูชัย ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ค่ะวันนี้ก็มี หนูน้อยนะคะทั้งเด็กชายเด็กหญิงนะคะมา ร่วมกิจกรรมนะคะที่จะเป็นLucky Boy Lucky Girl สำหรับฤดูกาล หน้านะคะถึง60กว่าคนนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ พาลูกๆนะคะมาร่วมกิจกรรม ในการคัดเป็น Lucky Boy Lucky Girl ของ BURIRAM UNITED ในปีหน้านะคะแต่เนื่องจากว่าก็มีผู้ปกครองหลายท่านบอกว่า ยังซ้อมลูกไม่ทันนะคะอยากให้เราเปิดให้เด็กๆได้มีโอกาสแก้ตัวอีกได้ไหมเพราะว่าบางคนก็ยังร้องเพลงกันยังไม่ค่อยคล่องนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะนัดกันอีกทีหนึ่งนะคะก็ มาร่วมกิจกรรมนะคะคัดตัวกันอีกรอบหนึ่งได้นะคะติดต่อที่หมายเลขนี้นะคะแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมกันสนุกๆนะคะแล้วเราจะพาพี่ๆนักกีฬามาร่วมแจมกับน้องๆด้วยนะคะ เจอกันอีกทีนะคะตามเวลานัดหมายอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ประตูชัย ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด